พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าดินอีสานเคยแห้งแล้งได้ตกแต่งเป็นเมืองฝาย ทางหนองคายกาฬสินธุ์ถิ่นอุดรเจริญยิ่ง ทางสุรินทร์อุบลกำสารคามเขตขอนแก่นเจริญเบิดไปทั่วแดนชัยภูมิแห่งคักแท้เจริญขึ้นกว่าแต่หลัง พัฒนาบ่หยุดยั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกษ เขตเมืองเลยกำฝ่ายภูเขาอ้อมกะแห่งงาม แวะไปกินข้าวน้ำกำฝ่ายทางสกล หรือสิวนแวะบอนนครพนมพี ยโสธรลูกศรซี่หนทางดีลาดอย่างใหม่พี่น้องเอ๋ยฮอดยามบุญบั้งไฟ เชิญเที่ยวเล่นขบวนเสิงจังแม่นงาม ขั้นสิแลนไปกำร้อยเอ็ดคำฟ้าย่อนย่อน แห่งเป็นตาอ่อนซ้อนตอนพระเวทขึ้นขี่สร้างกลับขึ้นเข่าแม่นสู่เมือง สาธยายพ่อเป็นเรื่องอ่อนซ่อนเมืองอีสานถิ่นพี่น้องเอ๋ย หลงไปกินข้าวปุ้นสิหลงยองว่าดีหลายสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
ได้ต้นละ3หน่วยก็สุก
เริ่มสุกหรือว่ามัน3 เดือนนี่
เริ่มสุก
เอาสักครบ90 มื้อเริ่มมีหน่วยสุกขึ้นมา
เริ่มสุก แมนหน่วยงามเริ่มเก็บ
สิงามบ่งามก็แล้วแต่จะบำรุง
แมน
แต่ว่าสิมีหน่วยสุกแล้ว
มี
3 เดือน
แน่นอน 3 เดือนนี่สุก
แสดงว่าเขาต้องวางแผนตั้งแต่ เริ่มช่ำมุนติ
แมน
หรือคันช่ำต้นเฒ่าหลายดีบ่บัดนี้ สมมุติว่าเขาช่ำไปได้ โอ้ยเหมือนหอดย่ามปลูกเดี๋ยวค่อยเลื่อนไป การช่ำจักมือครับการช่ำ
บ่กำหนดอยู่นี่มันเพราะว่ามันต้องอาศัยฝนนำ ถ้าฝนเหยียบร้ายก็บ่ปลูก
บ่มีผลบ่
บ่แต่ว่า
ในการช่ำกับระยะเวลาต้นเฒ่า
บ่มันบ่เฒ่าได้ต้องเพาะให้เป็นได้ยาวลงดินเพาะถาด
เพราะถาด อยู่ได้เกินอายุมันอยู่
แม่น 2 เดือนก็เสย
โอ้แต่คันลงดินน่ะคือบ่ได้แล้ว
บ่แล้วเพราะ
ยาวเลย
เวลาเพาะถาดเอาถาด เอาไม้ห้องแนวนี้ เอาถาดข้างไม้ ที่ลง
บ่ให้หากถึงพื้น
แม่น
อันนั้นคืออยู่ได้
2 เดือน
2 เดือนเลย
แม่น2 เดือนก็บ่เป็นหยัง
เฮากำหนดระยะเวลาได้ว่ามันพอเหมาะที่จะเอาลงดิน
เฮาจัง
โอ
หดปุ๋ยเขี้ยวมันข้าวเดียวเขาพอปลูก
แสดงว่าการเพาะนี่มันมีระยะเวลาให้อยู่แต่ว่าต้องมีเทคนิคในการเฮ็ด
แม่น
หลังจากลงดินเราก็คือเริ่มนับ90 มื้อเลย
แม่นแม่นนับเลย90 วัน
ใน 90 มื้อนี่
สุก
ต้องวางแผนในการ
นี่แน่นอน
ดูแลอย่างคักเลยครับ
แม่น
คือถ้าดูแลดีก็ต้นใหญ่สมบูรณ์
แม่น แม่น
ได้ผลผลิตดี โอ้จักมือครับหลังจากเขาเอาลงดินแล้วจังเริ่มใส่ปุ๋ย
ไว้มันบ่ฮู้แล้วเพราะว่าปลูกใส่หอมยังวะ
บ่
นี่ปลูกใส่หอมแบงเลย
หอมแบงจักมือ
บ่แล้วลางมื้ออันลางเทื่อก็ 7 มื้อลางเทื่อก็ 10มื้อ
เก็บ จัก อายุหลายปานใดครับหอมแบงนี่
หอมแบงนี่ถ้าเป็นหอมถุงนี่30 วันขาย
แสดงว่าหอมแบงออกเขาถึงจะได้เริ่มพ่วนต้นพริกจริงจัง
แม่นแม่นแม่น
โอ
ตอนนั้น้คือปลูกให้มันกินน้ำบักหอมไปซื้อ
คือบ่ได้ใส่หยังปลูกให้มันกินน้ำหอมไปซื่อใส่หยังหอมก็คือได้ตามนั่นล่ะ
เออ แม่น แม่นปลูกหอมเลย 15 มื้อเขายังเอาพริกลง
โอ้ ว่าง่ายๆคือ1 เดือนแรกระหว่างที่ปลูกหอมนี่เรื่องพริกนี่บ่ทันได้
บ่ได้เฮ็ดหยังมัน
บ่ได้หยังมัน
บ่ได้ใส่หยังใส่แต่ให้หอม
โอ้นี่คือในการปลูกผสมผสานกับหอม
แม่น
หลังจากเอาหอมออกแล้ววันนี้ตั้งสิเริ่มมา
เออแม่นจังเป็นของมัน
เพี้ยนพริก
แม่นเพี้ยนพริก
ระยะเวลาการเพี้ยนพริกนี่คือจนหอดเก็บเกี่ยวนี่คือแค่60มื้อได้บัดนี้
แม่นอยู่หั่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับ 60มื้อ
เอาหญ้าสองเทื่อ
เอาหญ้าสองเทื่อ
แม่น
เริ่มสีดบ่ครับบัดนี้เริ่มใส่ปุ๋ยพรวนดินใส่ปุ๋ย
ก็ฉีดแล้ว10 มื้อเทื่อหนึง15 มื้อแล้วแต่ก็เบิ่งอาการพริกเขานำ
สีดยาหรือสีดปุ๋ยครับส่วนมาก
ก็ฉีดยานี่ล่ะกัน แมงไหม้แมงวันทองมันตัวอันตรายมัน
เทิงยาป้องกันอันพวกแมลงแล้วก็
อืม
เทิงสีดปุ๋ยเข้าไปนำเทิงดินเทิงใบนำบ่บัดนี้
แม่น
ดินก็ให้นำบ่
เออ ดินก็ให้
เป็นปุ๋ยเคมี
แม่นดินก็15 มื้อต่อเทื่อ
ส่วนมากใส่สูตรยังครับอยู่นี่
คันเป็นต้นน้อยก็ใส่25 88
25 88ตอนนี้เริ่มใส่สูตรเสมอแล้วบ่ครับ
แม่นใส่15เดียว
ใส่15 15
แม่น ตอนนี้บางทีอาทิตย์หนึ่งยังดำปื้อๆอยู่
10 ถึง 15มื้อเริ่มใส่ปุ๋ยเคมีบางๆขี้ไก่ใส่บ่บัดนี้
อืม ใส่เทื่อหนึ่ง
ครั้งเดียว
แม่น
โอ้ใส่มีการใส่ขี้ไก่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ตอนที่เฮาอันเริ่มมาบำรุงนี่แล้วเนาะ
แม่นแม่นหลังจากเอาหอมแล้วล่ะ
ใส่ขี้ไก่เทื่อเดียว
เออใส่ไก่ทีเดียวก็
ตอนนั้นก็หลังจากนั้นก็มีแต่ฉีดกับปุ๋ยเคมีแค่นั้น
เออ ไผสิว่ายาพริกกระดอกกระเดือ
หลังจากเริ่มได้เก็บ90มื้อแล้วอีกจักมื้อครับมันสิ สิ้นสภาพ หรือแล้วแต่ความสมบูรณ์
ห้อยเก็บได้อยู่เป็นเดือนกว่าอยู่ได้
ไปอีกได้เดือนหนึ่ง
เดือนกว่าพุ่นเด้บานนี้ก็
กว่า 40มื้อได้
40 มื้อถึง60 มื้อพุ่นเดียวเก็บ
โอ้ได้อีกเกือบถึง2 เดือน
เออมันก็สิคือแรกมันก็สิสุกต้นละหน่วยสองหน่วยหมดล่ะ
ครับ
บานรอบมากก็ห้าหน่วยหกหน่วยรอบต่อไปก็เจ็ดแปดหน่วยต่อต้นเป็นซั่นนะ รอบต่อไปก็10กว่าหน่วยเป็นซั่นนะรอบต่อไปก็20
แสดงว่าเราต้องปลูกในจำนวนที่หลายต้นแน่มันจังสิ เก็บหมุนเวียนได้เรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อ
แม่น แม่น
สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
อันแนะนำชื่อจักหน่อยหนึงนะครับ
ชื่อจอยครับ
พ่อจอยเนาะ
แม่น
บ้านยังพ่อนี่
เกษตร
เกษตร
พัฒนาหมู่8
หมู่8 เฮ็ดประจำเลยว่าเกษตรนี่
แม่น
บ่เบื่อบ่
บ่
ฮะ
บ่
หน้าได้เฮ็ดบ่
เฮ็ด
เฮ็ดบ่หลาย
ก็เฮ็ดนั่นนี่หม่องปลูกหรือหม่องหยังมีน้ำมันนาเบิดเด้อน่ะ
เมื่อก่อนเฮ็ดนา
บ่แล้วเขาก็เบิดฤดูนี่เขาก็เฮ็ดปั้นคันแท้ขึ้นดำนา
อันเบิดฤดูดำนาปลูกบักอือ
แม่น
เบิดบักอือกับปานกันแท้ปลูกเฮ็ดนาแต่ด้านนี้คุณปลูกของโดยเฉพาะบ่ครับนี่
แม่น บ่ครับ ต้นนี้จงไว้
จงไว้สำหรับ
เฮ็ดสวน
เฮ็ดสวนโดยเฉพาะ
กับแปลงหญ้า แปลงหญ้าให้งัว
ครับ ปีนี้คือคู่ปีปลูกพริกบ่
ปลูก
หรือปลูกพริกอยู่แล้วทุกปีหม่องนี้
ปลูกทุกปี
บ่
แต่ว่าบ่แล้วก็สลับหม่อง
แล้วในบ้านเกษตรเป็นหยังคือบ่ค่อยมีคนปลูกพริกปานใด น้อยน้อย
มันท้อ
<laughs> ท้อแนวใด
ถามพี่น้องชาวพริก ปลูกพริกสิฮู้ มันท้อ ท้อคือราคามันนั่นล่ะ
ท้อเรื่องราคา
แม่น
เป็นจั่งใดปีนี้ได้ยินข่าวว่าพุ่งฮอดราคาโลละ 200 เป็นตาใหญ่แน่อยู่บ่
โอ้ย เคยเฮ็ดมาว่าซื่อบ่ตื่นเต้น
เป็นจั่งใด
ราคาพริกนี่มันต้องหลังอันปลายเดือนมกรา
จั่งสิกำหนดกฎเกณฑ์ได้
แม่น อยู่ก็อยู่
มันสิออกหลายเว้นบ่ครับช่วงนั้น
ก็นั่นละ ราคามันคือ <laughs> มันสิร่วง เข้าใจบ่ ปีกายก็ร่วงตอนนั้นตัวล่ะ
บ่ ปีคือเจ้าปีกายเขาว่ามันขึ้น เจ้าบ่ได้เงินล้านนำเขาบ่
ว่าปีกายปลูกหลายกว่านี้
บ่ทันราคาดีบ่ครับ
บ่ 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 ปีกายนี่เก็บ พู้น ปลายเดือนมกรา
โอ้
บ่ได้ปลูกฮอดปีปานนี้
บ่ได้ราคาดีนำเขาที่ซั่น
บ่ บ่
โอ้ย พลาดแล้ว
พลาด
ปีนี้บ่ได้วางแผนบ่
ปีนี้วางแผนอยู่ จังว่าก็ยังช้าอยู่นี่ <laughs> ปกติเคยปลูกอัน วันที่ 1 กรกฎา มันสิพอดี มันสิโคบใส่ปีใหม่ สุกใส่ปีใหม่พอดีนะ
คิดว่าช่วงไหนครับสิได้เก็บบัดนี้ จากนี้ไป
อีกอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แม่น
จ้างเขาเก็บบ่
จ้างเนี่ย เที่ยวแรกก็เก็บเล่มเจ้าของแล้วก่อน
ได้เก็บเขียวขายบ่ครับ
บ่ บ่
ถ้าเก็บแดงเลย
ถ้าเก็บแดง คันเก็บเขียวพอเก็บบ่ได้
เนาะ
บ่เก็บ
เขียวบ่เป็นราคาบ่ครับ คือบ่เก็บ
เขียวก็ว่า 500 600 ตัว
เนี่ย ถุงละ โลละ 50 บาท 60 บาท
แม่น
พอได้อยู่ตัว
พอได้อยู่
คือบ่เก็บเอาทุนคืนก่อน
บ่ <laughs> มันลงทุนบ่หลายดอก
บ่ โอ้ จักไร่ครับพื้นที่อยู่นี่ปลูกพริกนี่
โอ้ย ปลูกประมาณไร่สองงานนี่ล่ะ
ประมาณไร่สองงาน
แม่น
ถ้าราคาดีเต็มอัตราปานนี้ก็สิเห็นเงินล้านอยู่เด้ผมว่านี่
โอ้ย ก็มันอยู่สีก็แม่นแล้ว
บ่
เห็นบ่ มันกำลังสุก กำลังเห็น
เริ่มสุกนะครับเนาะ
แม่น กำลังเห็น
มื้อนี้ก็เอาหญ้า เสียหญ้าไว้นำ
แม่น เอาหญ้าไปให้งัว
อันหว่านปุ๋ยบักพริกนำบ่ครับ หรือฉีด
ทั้งหว่านทั้งฉีดนั่นล่ะ
สองอย่างเลย
แม่น
มันก็เลยเฮ็ดให้หญ้างามไปนำ ก็เลยเสียไปให้งัว
เสียไปให้งัว ก็คือเบิ่งจะว่าเล่นยา เจ้าสิกล้าเอาหญ้าไปให้งัวเจ้าอยู่ซั่นบ่
เออ
ฉีดยา แม่น คักยานี่
เนาะ
เออ งัวอยู่หั่นโตจักบาทจ้ะวะ
เออ น่าคิดอยู่นะครับ แสดงว่าสวนเพิ่นก็บ่ค่อยได้เล่นยาปานใดนะครับ
โอ้ย ยาก็ธรรมดา ฉีดธรรมดา ไผสิว่าคักว่านี่หยัง
จักแล้ว นึกสวนพริกเขาคุยกัน
โอ้ย
บ่ให้ปลูกดอก แพ้ยา เล่นยาหลาย
บ่แม่นผู้บ่เคยปลูก พวกปลูกมือใหม่ดอกนั่น เขาว่าหยังก็ว่านำเขา
พวกบ่เคยปลูกมีแต่ว่า พวกเคยปลูกบ่เห็นมีไผว่า
เห็นบักพริกเน่าหน่วยหนึ่งก็ยานั่นยานี่ เพิ่นว่าเพิ่นตั๋วกัน ซื้อมาฉีดอันซองละพัน 2,000
เออ
อย่าไปเชื่อมัน
อยู่นี่บ่ค่อยได้ฉีดซ้ำ ฉีดแต่ปุ๋ยธรรมดา
โอ้ย ฉีดก็สิกล้าเอาไปให้งัวข่อยบ่
โอ้ เนาะ
ก็ฉีดธรรมดา ฉีดนี่ล่ะ
มันบ่ให้ราคาเฮาดีขึ้นบ่ครับ เฮาเป็นออร์แกนิกนี่
โอ้ย มันบ่ว่าเฮาดอก หม่องใดล่ะมันว่า
<laughs> จักแล้ว เฮาเฮ็ดออร์แกนิกบ่มีสาร ให้ราคาดีขึ้นแน่
เศร้าเศร้า นี่มันต้องไปจังซี่ เห็นบ่มันต่อยอด
ด้านนี้ถือว่าพอใจ พอใจในเรื่องของหนึ่ง ลักษณะใดครับเด่นๆ ที่แบบว่าต้นพริกเฮาแบบพอใจ
นี่แหละ มันสิต่อยอดขึ้นเรื่อยๆ เห็นบ่ มันสิบ่สุดเด้นี่
คือจะต้องมีต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ออกหน่วยไปนำ
แม่น
บ่แม่นประเภทแนมขึ้นไปเห็นแต่หน่วยสี่เฮ็ดกักซากอยู่นั่น
บ่ย มันสุดต้น
สุด สุด เคิ่นต้นสุด
แม่น
ต้นนี้สิไปได้สูงอีกบ่ครับนี่
โอ้ย เพี้ย ตัวมันยัง มันสิต่อขึ้น
เพียงใด
พี้แล้ว
สิบ่ล้มบ่
ที่ว่าเห็นหน่วยกากสากมันดก
เห็นแต่หน่วยกากสากนี่ว่าซั่น โอ้ ใบบ่มี มีแต่หน่วยดกแฮงต้นนี่ ปุ้ย อ่อนซ้อนนะ
แม่น
ถือว่าสุดแล้ว
สุด หาเอารุ่นสองพุ่นละบาด
โอ้ คือเก็บไปเดือน ปลูกเดือนหนึ่งได้เก็บ เก็บออกใหม่ เฮ็ดจั่งใด ปลูกใหม่อีกบ่
ก็ปลูกแนวอื่นแล้วบัดนี้
ปลูกอีกคือเก่า
<laughs> โอ้ย ยามแล้งมาก็อันทันเบิดหนาวก็มีเป็นบักถั่วบักแตงไปจั่งซั้นติ
ปลูกบักถั่วบักแตงขึ้นมาอีก
จ้ะ
มันบ่คิดค้านบ่
โอ้ย มันก็พอได้อยู่ก็เลยบ่ค้าน
<laughs> ถั่วอันเบิดไปแล้วก็ว่าเอาอันใหม่ขึ้นมาอีก
แม่นจ้ะล่ะ
โอ้
นี่เบิดกะหล่ำนี่ก็สิใส่ข้าวโพดติหม่อน
เบิดกะอันกะหล่ำออก เอาข้าวโพดใส่อีก
แม่น จนกว่าสิฮอดยามดำนา
ปลูกไปเรื่อยจนสิฮอด จนกว่าฝนสิมาท่วม
แม่น
เฮ็ดนา โอ้โจ รายได้เฮ็ดนากับเฮ็ดสวนได้ดีบัด
เฮ็ดสวน
เฮ็ดสวน
เฮ็ดนาใช้เขาบ่มีราคาบ่ได้ขาย
บ่ เฮ็ดสวนนี่มันสิพอได้เก็บขายทุกมื้อแม่นบ่ครับ
จ้ะ
เรื่อยๆตอนนี้ไปหาดำนานี่คือได้พอได้ขายเรื่อยๆห่วยก็ดีอยู่ตัวนี้
จ้ะ
แต่ว่าต้อง นี่แหละสำคัญไอ้ดูนี่
<laughs> มันลำไรตัวเฮ็ดสวน
มันเป็นจังได
เอ้าลำลีลำไรอยู่จั่งซี้แหล้วมันบ่คือดำนาเฮ็ดนาแล้วเลยเด้
แสดงว่าเจ้าก็บ่มีเวลาไปหันมานี่ได้นี่
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
บ่
ตื่นจักโมง
ตี 2
<laughs>
เอ้าตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยตี 2
ตื่นตี 2 <laughs> เฮ็ดอิหยังตื่นตี 2
โอ้ยก็ลุก
ดังไฟฟิงติ
บ่เหลว
เฮ็ดจังได
ก็มาหดสวนนี่ติล่ะ
กินกาแฟบ่ก่อนมา
กินกิน
ตื่นขึ้นลำกาแฟ น้ำบ่จะฟ้าวอาบ มาหดสวนก่อน
แม่น
พื้นที่ปลูกอยู่นี่ พูนแม่นเบิดบ่พูน พูน
นะฮอดข้าง
สุดพูนฮอดข้างพูน ฟังพีนอีกสุดพูน บักอื้อพร้อม สองคนบ่นี่ตื่นตี 2นี่
จ้ะ
ไปอันสวนไผสวนมันเลย
สวนไผสวนมัน
หดฮอดจักโมงครับจังแล้ว
โอ้อันนี้เนาะมันช่วงเช้าก็หดผัก บัดนี้ก็มากินข้าวเก็บของขายกินข้าว
จักโมงได้กินข้าวอ่ะ
4 โมงเช้า
<laughs> นั่งอีกก่อนเมีย
4 โมงเช้า
<laughs> คนถ่ายเมีย
เออ
โอ้ย อันตื่นตี 2เฮ็ดเวียกบ่ได้พักเลย
บ่
4 โมงเช้า
กินข้าวเช้า
จะงัวงัวไปหาแนวอยู่แนวกิน
จ้ะ
เป็นแบบนี้ทุกมื้อบ่ครับ
แม่น
มีมื้อหยุดบ่ ว่ามื้อนี้สิตื่นจัก 2 โมงเช้า
ยามฝนตื่นได้อยู่
โอ้ คือธัญญะ
โอ้ย นะ บ่อันตื่นแจ้งก็ตื่นนั่นล่ะว่า
หมายความว่าหน้าเฮ็ดสวนนี่ เป็นเวลานี้เลย
จ้ะ
ป๊าด นอกจากเฮ็ดเกษตรสวนผสมผสานมีหญ้าแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้คือเอาหญ้ามาให้งัว งัวด้านนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับ ก็จากการเอางัวเขาเจ้ามาเลี้ยงเอาลูกมัน จุดประกายนะครับ สุดท้ายก็เจ้าของก็ซื้อเข้า ระยะเวลา 2 ปีนะครับ มองเห็นเม็ดเงินจากงัวหลายกว่าผัก <laughs> แม่นบ่
เออ
เออ เม็ดเงินที่มันก้อนใหญ่กว่า
แม่น มันอย่างยืนกว่านะ
เออ
โอ้ งัวข่อยเห็นบ่
เริ่มเลี้ยงงัวเป็นรายได้รายปี ขายตัวผู้บ่ส่วนมาก
ตัวผู้
ขายตัวผู้ออกไป ปีนี้ขายจักตัวนะครับ
ขายสี่ตัว
ว้าย มันได้หลายกว่าขายผักกับตัว
แม่นอยู่
โอ้ ตัวนี้ซื้อมาหลายไว้ได้นี่ท้องใหญ่ๆนี่อีเตี้ยๆนี่
45,000
โอ้
เชื่ออยู่
45,000
ฮะแพง
ว้ายตอนนี้มันหมด 45,000
ถึงหรือแพง
หายใจเล่นซื่อๆกับปิวแวงแล้ว ตอนนี้ท้องจักเดือนครับ
ออกกุมภา
ใส่หยังเข้าไป
ออกนี่เอามกรา
ใส่หยังเข้าไป
ปีศาจแดง
ว่า 60,000 ที่ละคันบ่ขายปิวเลย
ใบหลอดนี่
ปีศาจแดงใบหลอดใกล้สิออกละ
ใบหลอดนี่
45,000 ซื้อมาเป็นยังไงครับ ตอนซื้อมา
ตอนซื้อมาก็จ่อย
จ่อยบ่งามบ่
เออโอ้ย เขาหัวขวนแหล้วซื้อมาเนาะ
บ่ เขาว่าเป็นยังไง
โอ้ย แนวคนเลี้ยงงัวใหม่ไปซื้อบ้านเขาก็แฮงหัวขวนแหละ
โอ้
คนบ่เหืองัวซื้อไปเรื่อยเขาว่า
ซื้อมาโดนแล้วบ่ครับแม่นั่น 45,000 นั่น
ก็ซื้อมาอยู่นำเจ้าของ 2 เดือนก็สม
2 เดือนก็สม ตอนนี้
มันก็เลยอ้วน
ยังบ่ให้มีลูกกับจากซื้อมานี่ เพิ่งมีท้องนี่
เออ ตัวแรก
ท้องแรกนำแม่นบ่
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง
ซื้อแยกลูกมา
โอ้ 45,000 นะครับ ตอนนี้คันว่า 65,000 หายใจเล่นเท่าเพื่อก็ได้ขาย
เออ
ปีศาจแดงอย่างดี อีใหญ่ๆนี่ใส่หยังนี่ ดำๆนี่
ปีศาจแดงคือกัน
คือกัน
เนี่ย
จักสิออกแล้วบ่
ออกวันที่ 22 มกรา
เจ้าเลี้ยงหัวอาหารอยู่บ่ มันคือเต็มแต่ท้ายมัน
บ่ บ่
เหลี่ยมงามแฮง
บ่
โอ้ นะครับ
บ่ได้ตั๋วกันนี่ บ่ได้
ใส่แต่หญ้ากับเฟือง
เนี่ย
โอ้โธ่ ตัวนี้เด้ ขาวนี่เด้
ขาวนี่ ออกกุมภา ลูกฮุตตัน
โอ้ ซื้อมาหลายปานใดครับนี่ ตัวขาวนี่
ตัวนี้ซื้อมา 45 คือกัน
โอ้ ถามว่า 45 จุดเด่นของงัวนะครับ งัวแม่หนอกใหญ่ จุดด้อยแค่สีอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้
เขาก็วางสลา
จุดด้อยนะ สีอย่างเดียว แต่ทุกอย่างเด่นเบิด
เออ
หนึ่ง เด่นของมัน เนื้อหนัง เบิ่งหนองก็พอ งัวแม่
เลือดสูงบ่ทำ
ถือว่าบราห์มันเลือดสูงครับ เออ หูบ่มีลูกกระทบบ่มีเลย หูบ่มีหยังเลย หูบ่ยาวเลย บราห์มันเลือดสูง ขาเหลี่ยมแฮง ใหญ่หนา เออ ข้อติของมัน คันคนบ่มัก สีก็คือสีจำปา
เออ
แต่ว่าทางอื่นบ่มีข้อติครับ สมบูรณ์
45,000 สิบ่ได้ขายเนี่ย เพราะว่าเท่าทุน <laughs> แต่
ว่าที่ละ 65,000
ซื้อมา 45,000 ทั้งลูกได้ มีลูกนำได้
<laughs> มีลูกนำ
เออ
โอ้ 45,000 พร้อมลูก
เออ
ปกติอันงัว 45,000 มันพร้อมลูก สภาพ มันแม่งย่างซี้นเนี่ย จะจ่อย สิออกหลายแม่ติครับ นี่ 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 หนึ่ง สอง สามแม่นี่
แม่น สามแม่นี่ก่อน มันจึงแม่ที่สี่
โอ้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จะสิได้เงิน 5 เงิน 10 ตื่นตี 2 4 โมงเช้ากินข้าว บ่าย 2 กินข้าวเที่ยง นอน 2 ทุ่ม ชีวิตหมุนเวียนแบบนี้ อย่าบ่ต้องถาม ว่าไปเที่ยวในเมืองบ่ ไปห้างซื้อชุดใหม่บ่ บ่มีเวลาครับ บ่มีเวลา เก็บผักขายอย่างเดียว ช่วงนี้ทำเงินครับ เอาเงินไปไสว่าสิวะ เงินก็ไปให้ ธ.ก.ส. ว่าซั่น จักเป็นหนี้ยามใด <laughs> เอานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อครับ สำหรับให้ชมฮั้วชมสวน อันงัวก็งาม ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ จักหน่อยหนึ่ง
093 230 6356
ครับผม เพิ่นเก็บให้